ใหญ่หิวข้าวแล้ว ถามขวดนิดหน่อยหิวข้าวบ่
เฮ็ดบุญด้วยกัน
โอ้บ่ คนบ้านเฮาบ่
คนเอ่อคนทั้งประเทศลาว
โอ้ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เออสิมาตำถาส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ ไปทางไหนเหรอ ไปทางไหน พากันไปไหน เออเออ เบิ่งบอกข้าวโพดสิตำ บอกข้าวโพดแล้ว
ตำใส่อีกบ่
หืม
เนาะ หรือว่ามันก็น้อยอีหลีแหละ
มันบ่
คนๆแล้วเอาใส่อีก
มันบ่ทันหน่อย เดี๋ยวคนเข้ากันเดี๋ยวมันก็อันนี้เองแหละ ขอโทษขออภัยจ้าเว้าเล่นกับลูกกับหลานซื่อๆดอกจ้าเออไม่ได้เว้าอีหลีเด้อค่ะ พูดเล่นๆนะคะกับลูกกับหลานเอ้ยสู่เล่าบ่ได้เลย
บ่สนใจเรา
เออตาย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  เออ ลูกเก่งนี่ว่ะ เอาซิมเบิ่ง
มันน่ะสิพอดีอยู่เด้
มันเข้ากันยัง สวัสดีพี่น้องปองไปสุผู้สุคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเฮ็ดกับข้าว
มีหยังซอย
บ่
เบิดละ
เออ อันอันอันสิย่างกะจักสิย่างเป็นบ่นั่นย่าง เดี๋ยวให้พวกนั้นมาก่อนบ่ต้อง ใส่น้ำปลาร้านะ ล้างผักก่อนพี่น้อง ล้างผักก่อนนะคะ จะได้ คนแห้งบ่ได้แม่งอันนี้มันอันทับพี่อันอันปูเอาออกไปข้างนอก ไปผ่านมาแวะได้นะคะ สวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกๆคนนะคะ สวัสดีนะคะ เอ้ยสู่เล่าบ่ได้เลย
บ่สนใจเรา
เออตาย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  เออ ลูกเก่งนี่ว่ะ เอาซิมเบิ่ง
มันน่ะสิพอดีอยู่เด้
มันเข้ากันยัง บ่บ่หอยนี่เขาหูแซ่น้ำบ่ เอาน้ำปลาจังไหนไอ้ไล่สดอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี บ่เห็นน้ำได้ไหม น้ำหาย <laughs> น้ำ บ่เห็นน้ำได้ไหม น้ำหาย <laughs> น้ำจะใส่มะนาว สวัสดีจ้าเพื่อนทุกๆคนชาวเลียวชาวครีเตอร์มือใหม่มือเก่านะคะสวัสดีตื่นกันหรือยังเนาะ ละคลิปเรียว
แล้วมันสิมีจุด มีจุดสามจุดบ่ของเราอะ
บ่ น่ะเราคือเฮ็ดเป็นวะ มูสูคือเฮ็ดบ่เป็นเป็นเด็กหน่อย ผงน้อยพอไป ขาดหยัง
พอดีแหละหนูว่า
พอดีแล้วแม่นบ่พอดี ตำถาดน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุขคน มันมายัง ฮะ ให้ให้ให้ เขากัน
แม่น ตำตำแล้วก็เอาใส่อีกจักหน่อย
อย่ามาเริ่ม บ่เห็นหนามได้ไหมเอ้ย หนามหาย <laughs> หนาม ไม่ ไม่ กันอยู่ใส่นอกบ้านหน้าบ้านบ่ ใส่ข้าวโพดด้วย มากิน ซ้ำนี่ก็ได้จ้าเด้อโทรศัพท์หาลูกหาเต่าก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ